สวัสดีเพื่อนๆและคุณครูที่เคารพทุกท่านนะวันนี้อยู่กับผมนายสุภลักษณ์ศรีเมืองแผนก ไอ พี สารสนเทศ นี่จะมาให้ครูดูความคืบหน้าของโปรเจกต์นะครับว่าเป็นยังไง มันก็เป็นเอ่อทีแรกเนี่ยผม ทำอ่ะจะกันฐานใช่ไหมแต่ว่ามันไม่ใช่ครับคุณครู มันจะออกแนวแบบ survival นิดหน่อยนะครับไม่ใช่นิดหน่อยหรอกก็คือเป็น survival ไปเลย สิ่งที่ผมทำตอนนี้ก็มี map ครับผมผมพาดู map ก่อนเลย มันก็ยังไม่เสร็จดีเท่าไหร่ครับ เห็น map เล็กแบบนี้แต่คนเราตัวเล็กกว่า จะประมาณนี้เลย นี่ player นะ ผู้เล่นก็จะเกิดตรงนี้นะผม ตรงนี้ก็จะเป็นบ้านฮะ ก็ทำเองเหมือนกันนะ เป็นโมเดลแล้วก็หลังคานี่ก็เอามาจาก Asset ของเขานะ ยืมเขามาครับผม นี่ก็เป็น Asset ที่ Unreal Engine นั้นเตรียมมาให้ แล้วก็เอามาแต่งเติมเอานะครับผม <coughs> ระบบนะก็จะมีระบบไม้ครับผม ไม้เอาไว้กันหน้าต่าง เพื่อที่จะให้หมาเนี่ยไม่เข้ามานะครับผม นี่ฮะก็อันนี้เป็น เอ ไอ ฮะ เอ ไอ หมา ก็เอาไว้สองตัวข้างหน้าข้างหลัง ก็คือวันแรกเนี่ยจะมีสองตัวใช่ไหมของผมมันจะเป็นแบบ wave ก็คือต้องรอดให้ได้สักห้าวันนะ demo ก่อน แต่ว่าตอนนี้มันยังไม่สมบูรณ์ครับผมก็จะมีต้นไม้ต้นหญ้า นี่ก็ยังตกแต่งไม่ค่อยเสร็จสักเท่าไหร่ แล้วก็จะมีระบบเอ่อ อาหารน้ำ อาหารตรงนี้ฮะ ตรงนี้ครับผม แล้วมันจะเป็นยังไงนะก็ผมเดี๋ยวผมลองให้ดูนะว่ามันมีอะไร มันเป็นยังไงนะผม โอเค ตอนนี้ผมกดเริ่มแล้วครับผม นี่ก็เป็นเวลานะ มันมี day day กับ time นะด้านบนขวานะ ผมทำให้ไม่เร็วนะ เพราะว่า มันจะนั่นนะนี่ก็คือตอนกลางคืนนะผม เราก็ต้องแบบหาทรัพยากรมา ผมไม่รู้ว่าจะทำระบบอ่า กระเป๋าได้หรือเปล่านะครับผม เราก็จะมีโทรศัพท์เครื่องหนึ่งนะ <coughs> มีอ่า stamina แล้วก็ ระบบน้ำแล้วก็ระบบอ่าหิวนะครับผม แล้วก็ระบบเลือด หิวนั่นเอง ก็คือแบบพลังชีวิตของผู้เล่นครับผม แล้วก็ต้องเดิน แบบนี้ไป นะฮะผมเพื่อที่จะ อย่างนั้นนะ แต่ว่ากลางคืนเนี่ยมันต้องนานกว่านี้ใช่ไหม ใช่ครับ แต่ว่าผมทำเป็นอันนั้น เนี่ยหมาก็จะมาไล่ใช่ไหมครับ เราก็ เข้าบ้านหาไม้มากั้นไว้ อย่าให้หมามันเข้ามาทำร้ายเราหมาก็จะทำ damage กับ ไม้ที่เราติดกับกำแพงได้ครับ เพื่อที่จะพังเข้ามากัดเราให้ได้นะครับผม เราก็ต้องหาไม้เนี่ย ออกไปหาไม้ที่ drop ตามพื้นจากต้นไม้นะครับผม เพื่อที่จะมากันทุกๆวันนะครับผม จนถึงคืนที่ห้าครับผม ประมาณนั้นเลย ไม้เนี่ยเราสามารถพังออกไปได้เหมือนกัน ก็จะมีพลังชีวิตของไม้นะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับผม ถ้าหมาพังก็จะขึ้นขึ้นเลขเหมือนกันนะครับผมขึ้นเลขพลังชีวิตของไม้ประมาณนี้ครับผม ครับ ปึ๊บประมาณนี้เลยนะครับ เรากลางคืนอีกครั้งหนึ่งนะ <coughs> อุ้ย หมาก็จะป้วนเปี้ยนประมาณนี้ครับผม พอเราหิวอะไรเนี่ยเราก็ต้องไปหาน้ำกินใช่ไหม ครูน่าจะเห็นหลอด water ข้างล่าง ก็ น้ำอันนี้คือน้ำนะ กดกินนะ น้ำก็จะเพิ่ม แล้วพอน้ำเราหมดเราก็ต้องออกไปหานะ ซึ่ง มันก็เป็นอะไรที่น่ากลัวนะตอนกลางคืน เพราะฉะนั้นเราต้องหาไว้ตอนเช้าอะไรประมาณนั้นครับผม เป็นแนว survival โอเค <coughs> แล้วคราวนี้ถ้า มันก็จะมีอ่าในส่วน jump scare ของหมาสองตัวนี้นะ เอ ไอ หมาก็จะประมาณนี้เลย เกมก็จะหยุดไปนะ ขอบคุณครับผม นี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ